เฮ็ดหน้ายายเล็กแล้วก็เฮ็ดตาพริบๆพริบๆโลดมีความผิดเด้ เนาะ เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพี่เด้ก็เฮ็ดตาพริบๆพริบๆพร้อม นั่นว่า นี่มีความผิดอีหยัง <laughs> คิดว่าออกบ่ <laughs> คนที่ ว่าท่านได้ อาจสามารถที่จะละความโกรธของเจ้าของได้แล้ว สิมาสอนผู้อื่นเรื่อง ให้ถึงความสงบและสันติ สอนบ่ได้เด้ แนะเขาบ่ได้ดอกสิไปแนะได้จั่งใดในตัวเองก็ยัง มีความโกรธอยู่ความโกรธทั้งหลายย่อมมาจากความโลภ เมื่อบ่ได้ดังใจเด้ มันก็โมโหโทโสขึ้นเลยอะนั่นแหละเป็นความหลง หลายๆคนเอาสัญญามาเป็นปัญญา มันบ่ได้สอนจากความจำ มันสอนจากความจริง แต่จังว่าหลายๆคนเอาปัญญาเอาสัญญานั่นน่ะ มาเป็นปัญญา เข้าใจว่า จำได้หลายอธิบายได้ถูกต้อง แต่ว่าในความรู้สึกแท้จริงของเจ้าของเองนั่นน่ะ บ่อาจสามารถสามารถที่สิละอารมณ์ความรู้สึกที่บ่พอใจได้นั่น บุคคลที่บ่อาจสามารถละความโกรธได้ แต่ว่าสิมาสอนให้ผู้อื่น ไปถึงความสงบสันติหรือนิพพาน สิเอาหยังมาสอน ถ้าเกิดว่ามีความขัดแย้งทางความคิดเห็น เออมันก็สูญขึ้นทันทีเลยล่ะ เออ หมายถึงว่า ธรรมะนี่ คือความจริงนี่ คือเราต้องอาศัยประสบการณ์จริงเข้ามานำ ถ้าบ่มีประสบการณ์จริงสอนบ่ได้ <coughs> นอกนั้นมีแต่ความจำ คิดเบิ่งดีทุกคนต้องละความคิดเห็น ที่เจ้าของยึดมั่นถือมั่นเอาไว้เด้ แต่ว่าบ่เข้าใจว่าเจ้าของยึดมั่นถือมั่น ต้องเป็นไปตามหลักการที่เจ้าของยึดไว้ ต้องเป็นไปตามนี้จึงจะถูกนั่นเห็นบ่จึงจะถูก เอาความคิดเห็นเจ้าของเป็นใหญ่คือเก่า นั่นแหละจึงว่าถ้าบ่อาจสามารถละความคิดเห็นได้นะก็บ่มีทาง ที่สิแนะนำได้เพราะว่าภาษาใจนี่เป็นภาษาที่สื่อสารกันได้โดยใช้ความรู้สึกรับกัน <coughs> คือเฮาไปในสถานที่ใด ที่พ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่น สั่งสอนทางกรรมฐาน แค่เฮานึกถึง เกิดความสงบเย็นใจโลด นึกถึงซื่อๆก็สงบเย็นใจเด้ มันสัมผัสกันไปโดยทางความรู้สึกไปเด้ ยิ่ง สมมุติว่าเฮามีความ คำถามที่สงสัยไว้ใน ในใจที่เจ้าของยึดไว้ ตามความคิดเห็นของเจ้าของ ก็ว่าสิไปถามเพิ่นจังซี่ แค่เข้าไปฮอดเขตของเพิ่นเองนั่นเขตวัดเพิ่นนั่น หรือประมาณกิโลนึงไปออกจากโตเพิ่นไป คลายความสงสัยเองเด้ นี่แหละคือ มันบ่แม่นเฮาต้องเอา ความคิดเห็นไปยืนยันไปตัดสินกัน เออ ว่า คนที่สิมาแนะนำให้ผู้อื่นปล่อยวางได้ ทั้งๆที่ตัวเองบ่ปล่อยวางสิเอาหยังไปแนะนำเขา ละอารมณ์ความรู้สึกมีความโกรธบ่ได้สิเอาหยังไปแนะนำเขา ในเมื่อตัวเองก็ละบ่ได้แต่ว่าไปสอนผู้อื่นว่าให้ละแบบนั้นให้ละแบบนี้ ตัวเองก็ยังละบ่ได้ความรู้สึกมันมันถึงกันนะ คือพวกเฮานั่นแต่ละคนเอาแบบโลกๆก็ได้ ฮู้จักอยู่ดอกว่าเขาเว้ากระทุ้งกระโทกกระแทกกระแทกกระทันจังซั่นจังซี่ฮู้จักนะ เขาบ่ได้เว้าตรงดอกแต่ความรู้สึกมันบอกกันได้ จังซั่น <coughs> ฉะนั้นต้อง ทำความคิดเห็นให้ตรงตามสัมมาทิฏฐิซะก่อน เมื่อมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปวาจากัมมันโตมันก็เป็น ผู้เดินตามกันไปเองนั่นแหละ น้อมเข้ามาหา ตัวจริงที่เฮา ถูกอวิชชาคลุมไว้ ความอยากกับความยึด ทิฏฐุปาทานเอาความคิดเห็นของเจ้าของเองเป็นใหญ่ ความคิดเห็นมันเป็นใหญ่ได้ มันยึดไว้ เพราะว่าไปได้ยินได้ฟังจากตำราและอาจารย์มา แม้นอาจารย์ ผู้นั้นเพิ่นละได้จริงแล้วแต่ว่าเจ้าของยังบ่อาจสามารถละได้เลยเอาความคิดเห็นของเจ้าของ จากการได้ยินได้ฟังจากการที่ได้เคยกระทำมา จากการที่เจ้าของตั้งเอาไว้ ต้องเป็นไปตามลำดับต้องเป็นไปตามสเต็ปนี้จังซี่นั่นเลยเอิ้นว่าสีโรพตุปาทาน ต้องเป็นไปตามที่เจ้าของวางแผนวางโครงการไว้ถ้าไม่ตรงตามนี้ผิดนะนั่นก็คือเจ้าของยึดเองเด่น ทั้งความรู้จริงทั้งความรู้จำที่จริงมันว่างเบิด เออฉะนั้นผู้เพิ่นรู้จริงนั่น เออ เพิ่นกะ แค่ว่าให้เนื้อยะให้แค่ความคิดเห็นแต่ว่าบ่ได้ยืนยันในความคิดเห็น จำต้องทิ้งเบิดทุกอย่างในความยึด ในความคิดเห็นต่างๆที่เจ้าของ บ่ให้เอาความคิดเห็นแม้กระทั่งว่าสิ่งที่เจ้าของรู้จริงแล้วเขาเจ้าก็ยังบ่ยืนยันเด้นี่คือผู้รู้ นี่คือผู้รู้แท้ๆของเขาเจ้าแต่ว่าเขาเจ้าบ่บอกว่าเขารู้ แล้วก็เขาเจ้าก็บ่ได้ยืนยันตัดสินในการแสดงความคิดเห็น ธรรมะทั้งเบิด เริ่มต้นแรกก็ต้องอาศัยความคิดเห็นนั่นแหละแต่ว่าบ่ได้ยึดติดในความคิดเห็น เข้าใจว่ายายศิลป์ เป็นการแสดงความคิดเห็นแต่ไม่ยึดในความคิดเห็น ความคิดเห็นสี่อย่างของคนที่มันติดเอาไว้ ทิฏฐุปาทาน ความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่จากการยึด ตำราและอาจารย์ <coughs> มันก็เป็นศีลพัตุปาทานไปในการปั๊บโลดจากการยึดมาจากตำราและอาจารย์รูปแบบแผน นั่น ยึดมาจังสั่นแล้วก็มายืนยันและตัดสินนะ มันก็เกิดกลายเป็นถึงอัตตาตัวตนก็พูดไปตามที่เจ้าของพอใจพอ ถ้ามีการแสดงความคิดเห็นปั๊บ ในการขัดแย้ง ก็สิเอาสิ่งที่เจ้าของได้ยินได้ฟังมานั่นแหละเอาศีลพัตุปาทานเข้ามายืนยันได้บัดนี้ ทำตัวนี้ละเอียดหนา ตัวละจริงๆก็ละในความคิดเห็นนี่แหละบ่แม่นละแนวอื่นดอกละทางใจเฮานี่แหละ ตัวนั้นเป็นเครื่องประกอบทั้งเบิด ละ ทุกอย่างใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นผู้สั่งสม สั่งสมและสะสางกันนำกันนี่แหละ ทั้งสั่งสมทั้งสะสางทั้งจำทั้งเบิดทุกอย่างนั่นแหละที่มันพากันเที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ในนี้ <coughs> บ่ซั่นเพิ่นสิว่าบ่ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานบ่ สำเร็จได้โดยใจ อันนั้นพยายามรู้เท่าทัน ถ้าเฮามีความรู้แล้วเฮาก็จำเอาไว้ละเจ้าของได้บัดนี้ ในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมา ตัณหาคือความอยาก เฮาไล่ไปกับกามตัณหาภวตัณหาหรือวิภวตัณหา มีภาษา เอาความอยากได้ดังใจของเจ้าของโลด เอาภาษาที่เจ้าของเข้าใจง่ายโลดความอยากได้ดังใจของเจ้าของเองย่อมมีเหตุผล เหตุผลกันนั่นเลยมันก็ไหลเข้าไปสู่ทิฏฐุปาทานล่ะ เหตุผลคือเอาความคิดของของเป็นใหญ่บ่ล่ะ เมื่อในมีความคิดของของเป็นใหญ่แล้ว ก็เอาศีลพัตตุปาทานเข้ามาแหละ คือ ต่างๆนานา อนุปาทานทั้งหลายดึงเข้ามายืนยันความนั้นความนี้เพื่อให้เขายอมรับความคิดเห็นของเจ้าของเอง แม้ความรู้จริงเพิ่นก็บ่ได้ยืนยันเด้ผู้เพิ่นจริงเพิ่นบ่ได้ยืนยันเด้ เพิ่นเว้าแล้วก็แล้วไปแล้วไปบ่ยึดความคิดเห็นไผมาทั้งนั้นเลยแม้กระทั่งความคิดเห็นเจ้าของเพิ่นก็บ่เอามายืนยันเด้ แต่ว่าใส่ ในการแสดงความคิดเห็นให้นัยยะซื่อๆเนี่ยมันต้องละเบิดทุกอย่างเลย แต่ถ้าเข้าใจใน สังคหูอสังคโหสังคหิเตนะมันเห็นบ่อสังคหิเตนะสิ้นคิด บ่มีอีหยังครับเข้าไปปรุงแต่งได้อีกแล้วอสังคหินะอสังคหิบ่มีแนวเข้าไปปรุงแต่งอีก แม้แต่ความรู้จริงเขาเจ้าก็บ่ได้ปรุงแต่งเพราะว่ามันเกิดจากความจริงจริงจริงก็แค่ว่าเว้าสู่กันฟังเล่าเล่าเรื่อง แต่ว่าไม่ได้ยืนยันในสิ่งที่ตัวเองเห็นไม่ได้ยืนยันในสิ่งที่ตัวเองรู้ของ เว้าไปจังซั่น บุคคลผู้นั้นสิควรเข้าไป แค่ว่า ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง ฟังไว้เป็นแนวทางหรือเป็นกำลังใจก็ได้ นั่นแหละ <coughs> ความรู้ทั้งเบิด มันต้องถิ่มถ้าบ่ถิ่มก็เป็นความยึด ความรู้จำกับความรู้จริงมันจึงต่างกันมากมันเป็นธรรมดา ความรู้จำล้วนแล้วแต่เป็นการแสดงความคิดเห็น แล้วก็มีการยืนยันตัดสินเด้ความรู้จำเป็นสั้น แต่ว่าผู้เขาเจ้ารู้จริงบ่มีการยืนยันบ่มีการตัดสินเว้าแล้วแล้วไปเลยหายไปเลย เฮ็ดก็ตามบ่เฮ็ดก็ตามนั่นเขาเจ้าบ่ปรุงแต่ง เออบ่ได้มีอิหยังเข้าไปสงเคราะห์กันได้อีกแล้ว บ่มีบทสรุป บ่มีบทสรุปเลยเป็น อสัง อสังคตะ อสังคตะธรรม ธรรมบางอย่างก็บ่มีอิหยังเข้าไปสงเคราะห์ได้อีกบ่มีเรื่องสงเคราะห์ โอ้บอกอภิธรรมเด้ <laughs> รู้จักอภิธรรมบ่ อภิแปลว่าใหญ่แปลว่ามหาศาลแปลว่ามากแปลว่าเหลือล้น <laughs> นั่นแหละ จริงมันมันบ่ได้ยากหรอกคำว่าอภิธรรมก็ดีสังเกตความรู้สึกของเจ้าของเองยังมีความยินดีพอใจกับสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่บ่ ยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรส รูปยังงามอยู่บ่ ผู้ชายก็ยังหล่ออยู่บ่ยังอยากได้เขาเป็นผัวอยู่บ่ ผู้หญิงก็คือกัน ผู้ชายก็อยากได้เขาเป็นเมียอยู่บ่ผู้หญิงก็อยากได้เขาเป็นผัวอยู่บ่ มันบ่ยากดอก เนี่ยน้อมเข้ามาสหาความรู้สึกเจ้าของเองตัวเจ้าของบ่ได้ก็แล้วกัน ถึงสิเว้ากับผู้อื่นว่าจังไดก็ตาม แต่ว่าตัวความรู้สึกเจ้าของบ่ได้ โกหกผู้อื่นโกหกได้ทั้งเบิดนั่นแหละแต่ว่าบ่อาจสามารถสิโกหกตัวเองได้ เห็นปั๊บซังปั๊บเห็นปั๊บฮักปั๊บเลยนั่น มันตัวบ่ได้เด้ แสดงว่ายังมีความคิดเห็นอยู่ <laughs> แต่ว่ายายเกี่ยว ง่ายๆเด้บ่ได้เป็นแม่นนะยากจังเม็ดเด้ เห็นโดยบ่ต้องคิดได้เยอะบ่ เออยังดีเด้ลางเทื่อเด้ก็เป็นธรรมดา นิพพิทะ หมายถึงว่านิพพิทะญาณนี่คือรู้ดับรู้ชั่วขณะหนึ่งก็ยังดีเด้มันบ่ได้ปรุงแต่งต่อไปแล้ว เห็นอิหยังก็แค่นั้นแหละนะมันก็จบไปละ มันก็สักแต่ว่านี่แหละเอิ้นว่าสักแต่ว่าโอ้ยก็แค่นั้นแหละ แล้วจังว่าบอกอารมณ์ของแต่ละคนในการจะเอาไปเทียบ และสิคิดเทียบออกเป็นบ่ คือเฮา นั่งรถไปเห็นถนนหนทางเฮาก็บ่ได้คิดเรื่องถนนหนทางเด้แต่ว่าเห็นอยู่เนาะ เฮาก็บ่ได้คิดเรื่องเฮาเห็นต้นเสาไฟฟ้าเฮาก็บ่ได้คิดเรื่องเฮาเห็นต้นไม้ที่มันผ่านฟึดๆๆๆไปนั่น บ่คิด แต่ว่าบัดนี้ เฮาเห็นคนแล้วเฮาบ่คิดแบบนั้นได้บ่ เทียบออกบ่
แต่ว่าก็ ก็บ่ค่อยคิดว่าชื่อผู้เฒ่า
เออ ก็เห็นอยู่เด้ล่ะ ก็จังซี่ล่ะลองเทียบระหว่างระหว่าง เฮาขี่รถไปนำทางเฮาก็เห็นหนทาง ก็รู้อยู่เด้ล่ะว่าทางเนาะ แต่ว่าเฮาคือบ่คิดหึ เนาะ ต้นไม้ต้นแดงต้นดูเฮาก็รู้อยู่เด้แต่ว่าเฮาบ่คิด เสาไฟฟ้าเฮาก็บ่คิด แต่ว่าถ้าเห็นคนนี่นะมันคือคิดหึ มันชินเนาะ นั่นแหละความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายแหล่มันชิน เฮ็ดจั่งใดเฮาสิหายชินได้ นั่นแหละเพิ่นจึงมีกุศโลบายในการ เอาแนวอื่นเข้ามาคิดแทนที่คิดถึงพุทโธนั่นแหละ สั่งสมสิ่งที่เป็นกุศลซะก่อนละอกุศลออก เฮาคิดพุทโธเฮาบ่ได้บ่ได้เป็นความสุขบ่ได้เป็นความทุกข์เด้ มันเป็นซื่อๆเนาะเป็นเฉยๆแม่นว่ามีผู้ใดคิดถึงตัวนี้อยู่บ่อารมณ์นี่เนาะ พุทโธพุทโธพุทโธบ่มีความรู้สึกเด้ บัดนี้ลองคิดถึงลูกถึงหลานเด้อ มีความรู้สึกว่าห่วงโลดเนาะ อยากให้เขาเป็นนั่นอยากให้เขาเป็นนี่อยากให้เขาได้จังซั่นอยากเป็นจังซี่เด้ บัดนี้ลองคิดถึงบุคคลที่เคยซังดูบัดนี้ที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนนั่นน่ะ ศูนย์ขึ้นโลดเนาะ มันเป็นความรู้สึก เป็นความรู้สึกบ่พอใจขึ้นมาเลย จังซั่นยิ่งปรุงแต่งต่อไปหลายหังคักบัดนี้อุ้ยใครกูเฮ็ดจังซั่นซะใครกูเฮ็ดจังซี่ซะเนาะ นี่แม่น เคยเป็นอยู่บ่อย่าต้องหวด เคยเป็นบ่ เออมันต้องยอมรับตัวธรรมะต้องเปิดเผย เออปิดบังมันเศร้าหมอง มันสิคลุมเครืออยู่ในหัวใจเจ้าของนั่นแหละคลุมเครือคลุมเครือ แต่ว่าเคยก็ว่าเคยแล้วมันก็แล้วมันสิเป็นอีหยังมันบ่แม่นเรื่องคอขาดบาดตายแหมแต่ยอมรับความจริงแล้วมันก็แล้วไปตัวเนาะ อืม นั่นแหละหลายคนส่วนมากบ่ค่อยยอมรับความจริงดอก อืมมีตั้งแต่แนวมา เอิ้นว่าแก้โต แก้โตกะศีลพุทธุปาทานนั่นแหละ เอาเอาเรื่องนั้นมาแก้ตัวเอาเรื่องนี้มาแก้ตัวที่เคยยึดไว้นั่นแหละมาอ้าง อ้างเพื่อว่าให้เขาว่าเจ้าของดีทีนี้หยังว่า เออ ธรรมมันสูงสุดถ้าบ่เว้าเรื่องจิตก็บ่แม่นแหละก็ใจนั่นแหละ มันก็อยู่นำใจนี่ร่างกายบ่รู้เรื่องเด้ <laughs> พามันไปผู้ใดพามันไปแต่ว่ามันความคิดแต่ความพาไป ไปนำหยังไปนำความรู้สึกนั่นแหละ <laughs> เออ รู้สึกว่าโอ้หม้องนี้ดีไว้จังซี่ก็พากันมาล่ะ เนาะ เออหม้องนี้เป็นตาซังกูก็บ่พามันไปร่างกายนี่เนาะ <laughs> นั่นแหละปฏิบัติธรรมอยู่ไสดีที่สุดเขาถาม ก็อยู่กายอยู่ใจเจ้าของเด้ซั่น เออ ก็อยู่ใจเจ้าของนั่นแหละ ฮู้หลักการหลักเกณฑ์มันแล้วก็พยายามรู้เท่าทันความคิด เออจะคิดไปในทางอกุศลที่ถ้าเกิดว่ามันบ่ทันได้อาจสามารถละได้ก็คิดกุศลสั่งสมเอาเฉพาะกุศลคบก็คบแต่คนที่เป็นคนบัณฑิต นั่น พระเจ้าสิเว้าแต่แนวดีๆถ้าไปคบคนพาลแล้ว แม่นเว้าเรื่องดีปานใดก็ตามมันสินึกเอาอนุปาทานที่มันเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วก็ไปหาจำเอาแต่แนวบ่ดีมาหักมาล้างเด้ นั่นแหละเพิ่นจังว่าจะคบคนพาลอเสวนาจะพาลานั่งจะสนทนากับคนพาล เออปันทิตานันจะ ให้ไปสนทนาเฉพาะกับบัณฑิตเขาเจ้าเว้าแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ บ่เป็นโทษบ่เบียดเบียนบ่ทำลายทำลายผู้ใดเสียชีวิตและทรัพย์สินหมู่บัณฑิตทั้งหลายแนะนำประโยชน์บ่หวงวิชา อันอันใดอันใดเปิดเผยให้เบิด ยิ่งหวงก็ยิ่งปัญญาอ่อนหลังจัก ก็อีหลีนั่นแหละ ว่าเรื่องจิตล้วนๆล่ะเนาะอันนี้คุณ ว่าเรื่องจิตได้นี่เรื่องความคิด เฮาสิละความคิดได้บ่นั่นแหละ เป็นตางงเนาะ เริ่มเข้าใจหลายแล้วล่ะยายนวลเข้าใจแล้วว่ายายนวล นางสาวนางอิหยังก็
นวลชวีค่ะ
นวลชวีผู้นี้ เออนางสาวนวลชวีว่าซั่น เดี๋ยวก็มีคนมาถามหาเจ้าดอก ผู้ใดเป็นนางสาวนวลชวีเขาก็สิคิดว่าสิบหก สิบเจ็ดปีนี่แหละ อุ้ยเจ็ดสิบแล้ว <laughs> หยังก็โรงงานน้ำเนาะโรงงานเหล้าเนาะเออโรงน้ำนวลชวีนะก็ซื้อเหล้า โรงน้ำเจ้าของโรงน้ำ นวลชวี แล้วก็มา อุปถากอุปถัมภ์ในศาสนานี่แหละ เงินที่เราไปขายน้ำมาแล้วก็มาบำรุงศาสนานี่แหละ ถ้าผู้ใดคิดเห็นค่ากัน เอิ้นว่าได้รับบำรุงศาสนาซอยกันก็แล้วกัน มันเป็นแนวเป็นทาง ที่สิให้คนทั้งหลาย เข้ามาได้รับธรรมได้รับได้รับรู้ความจริงได้ปลดทุกข์ที่เจ้าของเคยยึดเอาไว้ พระยังคูณก็ขายปุ๋ย เออ <laughs> เออบริษัทหยังก็ พูนจิตฟาร์มเนาะ เออพูนจิตฟาร์มอันนี้เด้ ไปไปหาขายไปส่งฮอดพุ่นดีอิหยังตั้งสุรินทร์ศรีสะเกษ ได้เงินมาแล้วก็เอามาบำรุงศาสนานี่แหละ <laughs> พูนจิตฟาร์ม แต่ว่าแต่ละคนแต่ละคน ถือว่าเป็นผู้มีส่วนร่วมในกันนั่นแหละ อิหยังก็ดี ทุกคนเกิดมาแค่หากินซ้ำตายนั่นแหละสิไปมีอิหยังถ้าเฮาบ่ กระจายความรู้กระจาย ความอำนวยความสะดวกสบาย นั่นก็ คือสมบัติของเศรษฐีทั้งหลายที่ขี้ตระหนี่ถี่เหนียวทั้งหลายบ่ได้มีความหมายอิหยังเด้ ญาติมิตรก็บ่มีคนเป็น ที่พึ่งพาอาศัยหรือช่วยเหลือก็บ่มี เออแต่ว่าอาศัยว่าเจ้าของมีเงินแล้วจ้างเอาจ้างเอาก็สร้างมันบ่ได้ใจเขาดอก เขาไปเอาเงินเขาไปเฮ็ดเอาเงิน เออ ก็คือหมู่ ข้าราชการทั้งหลายนั่นแหละถ้าข้าราชการทั้งหลายหวังห่วงตั้งแต่ลาภยศสรรเสริญของตัวเองห่วงตั้งแต่บำเหน็จบำนาญของตัวเอง สิไปบำรุงสุขบำรุงทุกข์อิหยังกับหมู่ประชาชนราษฎรได้ พวกข้าราชการก็ดีเพราะว่าห่วงแต่บำเหน็จบำนาญเจ้าของห่วงแต่ชื่อเสียงเจ้าของแต่ว่าบ่ได้ห่วงความเป็นอยู่ของประชาชนโดยแท้จริง สิมีความดีอันใดที่เขาระลึกนึกถึงอยู่บ่ บ่ได้มีเด้ บ่มี พอจะออกจาก อำนาจทางการเงินการงานการเมือง การข้าราชการแล้วปุ๊บเจ้าบ่ได้มีแนวให้เขาระลึกนึกถึงเด้อ ที่เขาอยู่ในใต้อำนาจนั่น เพราะว่าเจ้าของเป็นผู้มีอำนาจซื่อๆเด้เขาย้านอำนาจเขาย้านการหาเลี้ยงชีพของเขาฝืดเคืองซื่อๆแต่ถ้าเป็นคนดีเด้ แม่นออกไปแล้วเขาก็นำไปหาเขาระลึกนึกถึงคุณงามความดีในสิ่งที่สอนในสิ่งที่เอื้อเฟื้อ ในสิ่งที่ซึมซาบให้ซึ่งกันและกันเป็นบุคคลมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันจังซี่ เขาก็นับถือเป็นพ่อเป็นแม่ไปเลยก็มีเด้ แต่ข้าราชการเหล่าใดก็สร้างว่า ใหญ่ปานใดก็สร้าง ในความมีอำนาจแต่ว่าเป็นคนมีความขี้ที่นี่ที่เหนียวแล้วใช้อำนาจไปในทางที่ข่มเหงรังแก แล้วก็เป็นห่วงเฉพาะ บำเหน็จบำนาญตัวเองเป็นห่วงตำแหน่งเป็นห่วงชื่อเสียงของตัวเองเฮ็ดเฉพาะชื่อเสียงเฮ็ดเฉพาะตำแหน่งเฮ็ดให้ได้มา ซึ่งผลงานเพื่อประกอบการเงินของเจ้าของเอง สิเอาหยังมาเป็นความดี สิเอาหยังมาบำรุงสุขบำรุงทุกข์หยังแก้ทุกข์ให้ผู้ใดได้อันนั้นนั่นแหละ คนที่เป็นข้าราชการต้องประกอบด้วยศีลธรรมเด้ จังสิมีคนฮัก ได้คิดได้ว่าเงินสิซื้อได้ทุกอย่าง มันบ่ได้ทุกอย่างดอกโดยเฉพาะใจ อย่างอื่นซื้อไปเถอะวัตถุนั่นน่ะ หลายๆคนที่เป็นมา สารวัตรหรือ เออเอาพวกมีอำนาจในสารวัตรทหารตำรวจอิหยังก็แล้วแต่เถอะ ที่ลูกน้องเขาเฮ็ดนำอยู่เพราะเขาเฮ็ดเพราะว่ากลัวอำนาจ ในการทำมาหากินของเขาเขาย่านเขาบ่มีงานเขาก็เลยเฮ็ดตามซื่อบัดออกไปแล้วที่ บ่ได้มีอำนาจคือเก่าได้บัดนี้บ่ได้มีความเคารพนับถือบ่มีความเชื่อถือเออ เบิดอำนาจสิมาข่มเขาได้แล้วเนี่ย ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคืออำนาจแห่งเมตตานั่นแหละเป็นอำนาจที่โดยบ่ต้องบังคับ อำนาจนี่บ่ได้บังคับเป็นเองทุกคนย่อมน้อมก้มหัวให้ด้วยความสมัครใจด้วยความศรัทธาเด้ ด้วยความเชื่อว่าบุคคลผู้นี้เป็นคนดี นั่นต่างหากเองดอกก็ไปยังสั่นแหละ อำนาจใดสิสู่อำนาจแห่งเมตตา เมื่อมันมีเมตตาแล้วรู้สึกสงสารซึ่งกันและกัน เห็นความทุกข์ของผู้อื่นเป็นความทุกข์ของเจ้าของเฮ็ดจังใดน้อที่ซอยได้ก็ซอยไปตามนั้นจังใดพอสิแนะนำได้แนะนำไปตาม เท่าที่จำเป็นนั่นแหละ หรือเกิดกลายเป็นว่าเป็นบุคคลที่น่าเคารพน่าเชื่อถือ จังว่า จะพากันหลงละเริงหลายในอำนาจต่างๆบัดมันเบิดอำนาจในหน้าที่การงานแล้ว มันสิคือ คนป่วยนี่แหละ คนป่วยสิบ่มีญาติไปเยี่ยม บ่มีความเคารพบ่มีความนับถืออีกเพราะเจ้าของบ่สร้างความนับถือไปได้ จังว่าแต่ละคนแต่ละคนอิหยังก็สร้างพระพุทธเจ้าของเฮาเป็นพระราชา สละออกมาแล้วเอาธรรมเป็นใหญ่ เดินไปตามตามหนทางของธรรมราชาโดยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นเครื่องไปเสด็จไปเมืองใดก็สร้าง ย่อมมีความสนิทสนม กับเจ้าฟ้ามหากษัตริย์แต่ละเมืองแต่ละเมือง ด้วยความเคารพด้วยความนับถือ บ่ได้ด้วยการบังคับบ่แม่นด้วยการย่านอำนาจแห่งแห่งปืนแห่งดาบ อำนาจทางการเมือง บ่อาจสามารถที่เฮ็ดหยังเพิ่นได้ ไปโดยเสด็จไปโดยลำพังพระองค์ผู้เดียวก็ไปได้ บ่ได้ย้าน บ่ได้มีทหารคุ้มกัน บ่ได้มีหอกดาบ อ้อมข้างอ้อมแอวไปโดยเปิดเผย ไปโดยบ่มีสิ่งใดในใจ ที่ว่าจะมาข่มเหงสิว่าเอาเปรียบ สิมาโดยหาผลประโยชน์ใส่ตนบ่มีเลยนั่นแหละ เพิ่นจึงเสด็จไปได้ทั่วโลกโดยบ่ได้มีความหวาดหวั่นคลานคลานกับสิ่งใดบ่มีความกลัว เออ แต่พระราชาอันอื่นๆเด้ที่บ่มีธรรมนั่นเสด็จไปทางใด ก็ย่อมมีการ อารักขา ย้าน นั่นแหละ งั้นเท่าซุมื้อนี้ก็คือกันเป็นนายกนายกก็ตามไปทางใดก็ตามมีมีอารักขาโลด ต้องยุ่งยากกับการเคลียร์ถนนหนทางไปทางใดก็บ่อาจสามารถสะดวกดอก ย่านเขาลอบยิงลอบฆ่าทำลายทำลายมีเบิดนั่นแหละ งั้นข้าราชการที่ใหญ่ลงมาเรื่อยๆเป็นอันดับอันดับมาเลยมันก็เป็นของมันจังซั่น ถ้าเป็นคนดีจริงไปทางใดมันเปิดเผยไปโลดปุ๊บพับไปโลด บ่หาแต่ ในขบวนการต่างๆอย่างบ่หาแต่คนมาอารักขา เพราะมันมั่นใจในความดี มั่นใจในตัวเองมั่นใจแบบใดมั่นใจว่าเฮานี่ในหัวใจของเฮาเอง บ่คิดหวังทำลายทำลายบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งให้เสียหายสิ่งใดเลย บ่เข้าไปเบียดเบียนไปทางใดก็มีแต่การช่วยเหลือ ช่วยเหลือโดยเงินทองบ่ได้ก็ช่วยเหลือโดยการแนะนำ ให้แนวทาง มันเลยไปสบาย แล้วก็บ่ต้องห่วงดอกว่าเขาสิมาลอบฆ่าแต่คนดีจริงบ่ย้าน บ่ย้าน <coughs> บ่มีอิหยังสิมาทำอันตรายได้ มันมีของมันเพราะว่าบุญกุศลของเจ้าของเองรักษาเจ้าของเอง แล้วคน คือจังเฮาคนโดยคนธรรมดาคือเฮาไปนั่นแหละไปทางใดก็มักซอยเหลือยิ้มแย้มแจ่มใสกับผู้นั้นผู้นี้บ่มีเรื่องมีราวแม่นเขาสิ สิฮ้ายสิด่าสิขู่คนใดมากอะน้อมเข้าไปทางดีน้อมเข้าไปทางดีดูเขาดูเขาเขาก็ลึงของเขาเองล่ะเออบักนั้นเป็นคนดีเด้จะไปเฮ็ดมันเด้อสูเนี่ย มันยังมีดอกเว้าบอกต่อกันไป จังซั่น ไปทางใดก็เลยไปโดยง่ายโดยสะดวก เพราะว่ามันไปบ่ได้มี สิ่งที่คับแค้นในใจไป บ่มีความอยากไปเอาเปรียบบ่มีความอยากไป ลักของไผ จังสบาย ราชาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือธรรมราชานั่นเองผู้ใดเอาธรรม เข้ามาสู่หัวใจของเจ้าของเองไปอยู่ไสก็สบายเบิดนั่นแหละ มันสบายตัวมันบ่ได้คิดว่าสิไปรังแกไผเบียดเบียนไผไปลักของไผไปเอา ข่มเหงไผนี่มันสบายตรงนี้สบายตรงว่าเฮาละตรงนี้ได้แล้วความยึดมั่นถือมั่น ในความอยากมีอำนาจ ในความอยากให้เขามาเคารพนับถือเจ้าของในความอยากให้เขาทำตามเจ้าของเอง บ่มี มันก็เลยสบาย เว้าอิหยังก็โป้งเป้งโป้งเป้งไปแล้วก็แล้วไป นั่นแหละแต่ก็ต้องอาศัยเวลาคือว่า <coughs> ธรรมะบ่แม่นแค่ว่าสิเฮ็ดให้เฮา ไปนิพพานอย่างเดียว แต่ว่ายังเป็นเครื่อง หล่อเลี้ยงโลกหรือเป็นเครื่องปกครองโลก ที่ให้สัตว์โลกทั้งหลายอยู่นำกันโดย พึ่งพาอาศัยโดยเมตตาโดยกรุณาโดยมุทิตาโดยอุเบกขาซึ่งกันและกัน มันบ่แม่นแค่นั้น มันมีมากยิ่งกว่านั้น เป็นแนวทางเป็นแบบอย่างว่าเอิ้นสันติเอิ้นว่าหนทางแห่งผู้รู้ หนทางแห่งผู้รู้ แนวทางการใช้ชีวิตอย่างผู้รู้เป็นแบบนี้ ถ้าคนตัดความเห็นแก่ตัวออกได้ไปทางใดก็สบายเบิด มันบ่ได้คิดว่าสิไปเอาเปรียบไผทำลายทำลายบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน เนี่ยกระแสทางใจมันออกเองมาตามันบ่เห็นดอกแนวมัน แต่ว่าใจมันสัมผัสได้ ใจมันสัมผัสได้นะมันความรู้สึกนั่นแหละมันสิรู้สึกว่าโล่งๆสบายเนี่ย โล่งๆไปทางใดเลยบ่ บ่คิดว่าเจ้าของสิมีอันตรายพร้อมแล้วก็บ่คิดว่าไผสิมาเฮ็ดได้เฮ็ดก็เฮ็ดตัวแหน่มันก็แล้วไปล่ะ เออ มันบ่สิไปยากหยังก็มันบ่คิดต่อล่ะ เออบ่คิดต่อว่าไผสิมาทำลายหรือทำลายหยังไปโดยความบริสุทธิ์ในใจของเจ้าของเองมันเลยสบาย ตายยามใดก็ตายเท่านั้นแหละ มันก็ง่ายๆ ง่ายไว้ไงคุณ ฟารส เข้าใจว่านี่ ถ้าเฮานำน้อมเข้ามาถึงจิตถึงใจอีหลีแล้วรู้สึกว่ามันบ่มีหยังเลยในโลกนี้เนาะบ่มีหยังเลย บ่มีหยังที่สิหวังหยังกับมันไปเลย สบายสบาย ง่ายๆ เอาสมาทานซะ
สาธุ